หนึ่งร้อยตัวราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท เป็นราคาส่งนะ อันนี้จะเป็นเกรด B นะ จะเป็นเสื้อผ้าเกรดตลาดนัด เน้นปล่อยไวฮะ ราคาต้นทุนอยู่ที่ตัวละ สิบ บาท อาจจะขายตัวละ สามสิบ เจอของ เอช แอนด์ เอ็ม เลยเป็นไงล่ะเนี่ยฮะ สิบ บาท นี่ฮะ เป็นผ้าแบบว่าคุณภาพดีๆหน่อย สวัสดีครับผม มิสเตอร์โน้ต channel นะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้พามาดูบรรยากาศร้านขายส่งเสื้อผ้ามือสองนะ จะอยู่ด้านหน้าของตลาดปัฐวิกรณ์ อันนี้คืออยู่ที่ร้านเขาเลยนะ เดี๋ยวให้ดูกระสอบนะ นี่ฮะ คือมีลูกค้าเขามาสั่งไว้แล้ว เป็นกระสอบแบบนี้เลย นี่ เดี๋ยวผมถ่ายเป็นให้ดูแล้วกันว่าเวลาที่เขาคัดเสื้อผ้าเขาคัดยังไง อันนี้คือมีลูกค้ามาสั่งไว้แล้ว ยกกระสอบเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบตัวราคาทั้งหมดจะอยู่ที่ สามพันสามร้อย บาท ยังไม่รวมส่งนะจะมีลูกค้าสั่งจองไว้เลยไปเยอะแล้ว เดี๋ยววันนี้ลองพามาดูแล้วกันนะ จากที่มีคนโพสต์มาถามเยอะๆเลยว่า ร้านยังเปิดอยู่ไหม ร้านเนี้ยนะฮะ ก็คืออันนี้เป็นร้านพ่อกับแม่เขาที่ผมเคยมาถ่ายไว้ เดี๋ยวผมจะถ่ายรีวิวให้ดูแล้วกันว่าเขาเสื้อผ้าที่เขาคัดเอาไปขายเนี่ยมันเป็นยังไง ลูกค้าจริงๆร้านพี่เขาก็มีมาทั้งวันนะ ในการที่มาคัดกระสอบเพื่อเอาไปขายฮะ นี่ก็เป็นป้าอีกคนนึงที่เอามาขายในกรุงเทพนี่นะ ก็คือกำลังนั่งคัดเลยตอนนี้ เป็นเสื้อผ้านี่เป็นเกรดอะไรนะฮะ เกรด B หรือ A นะป้า อันนี้เป็นเกรด A เป็นเสื้อผ้าเกรด A นะกองนี้ฮะผมป้ากำลังนั่งคัดอยู่ ไม่รู้ว่าคัดไปขายหรือคัดออก <laughs> เนี่ยก็คือกระสอบหนึ่งป้าเขาจะเอาไปร้อยตัวตามมาตรฐานนะร้อยตัวราคาก็เริ่มต้นอ่ะพูดพูดเป็นบวกลบบวกลบกลางๆไว้ก่อนนะ เพราะว่าโปรโมชั่นแต่ละช่วงเดือนจะไม่เหมือนกันฮะแต่ละกระสอบแต่ละครั้งไม่เหมือนกัน เริ่มต้นก็ประมาณพันสองฮะประมาณนี้แล้วแต่ว่าเราต้องการเสื้อผ้าแบบเป็นหัวกระสอบดีๆไปเลยร้อยตัว หรือว่าเป็นเกรด B แบบกลางๆกระสอบหรือหางกระสอบแล้วแต่นะมาบอกเขาได้ครับผม ราคาจะแตกต่างกันไป อันนี้ลุงก็น่าเป็นเสื้อวงดนตรีนะ เนวาน่าฮะอันนั้นดังเหมือนกันตอนนี้ แต่ว่าเสื้อตัวนี้ราคาไม่สูงมากเพราะว่ามันเป็นปีไม่ได้ลึกมากฮะเพราะถ้าเอาเสื้อวงเก่าๆราคาเป็นพันมือสองก็มีนะ ปีมันจะลึกหน่อยสำหรับคนที่ชอบสะสมเสื้อแนววินเทจเก่าๆ ตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าที่ยังไม่ได้คัดนะ แต่ว่าบางกระสอบก็คัดไว้เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ประมาณร้อยตัวไหมอะประมาณนี้ อันนี้หนึ่งร้อยตัวราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท เป็นราคาส่งนะ ก็คือจะเป็นเกรด B จะไม่ใช่เกรด A ตรงหัว หัวที่ว่ามีพวกแบรนด์ดีๆดังๆที่คนเขาชอบใส่กันอาจจะไม่มีเยอะในในกระสอบนี้ เพราะว่าต้นทุนเนี่ยถ้าไปขายตกตัวละประมาณสิบบาทได้มั้งมีทั้งหมดหนึ่งร้อยตัวนะ ดูดูกว้างๆหน่อยนะหนึ่งร้อยตัวราคาส่งของถุงเนี้ยหนึ่งร้อยตัวเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่ พันสองร้อย บาท ยังไม่รวมกับค่าขนส่งนะฮะ ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดไกลๆก็ต้องบวกอีกนิดนึง เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ของร้านอาเขาไว้ให้นะ นี่ก็คือจะเป็นกระสอบที่เขารอคัดรอส่งให้ลูกค้าอยู่ แต่ละกระสอบราคาจะแตกต่างกันไปนะ เริ่มต้นที่ อ่า พันสองร้อย บาท หรืออาจจะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท บวกลบประมาณนี้นะฮะ อันนี้จะเป็นเกรด B นะ จะเป็นเสื้อผ้าเกรดตลาดนัด เน้นปล่อยไวฮะ ราคาต้นทุนอยู่ที่ตัวละสิบบาท อาจจะขายตัวละสามสิบ สามเก้าอะไรก็แล้วแต่นะ แล้วแต่ว่าเราจะไปคัดกัน อันนี้ก็จะเป็น เสื้อเกรด A หน่อย สภาพหรือว่าสเปคเสื้อเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ บางตัวก็จะตีแบรนด์เอาไว้ นี้จะเป็นเกรด B นะ ดูป้ายนะ ถ้าเป็นเป็นของดีหน่อยป้ายมันจะไม่ใช่ป้ายแบบทั่วไปที่เป็นตลาดนัดอะไรเงี้ย อันนี้จะเป็นมือสองซะโซนใหญ่นะ เป็นเป็นเสื้อเกรด B เอ้ยเกรด A เกรด A พูดผิด นี่คือเกรด A ทั้งหมดนะ คุณภาพแล้วก็สีสันความขาดอะไรอย่างงี้อาจจะยังไม่ค่อยมีนะ นี่ดูจากป้ายนะ กระสอบหนึ่งก็ประมาณพันกว่าบาทไหมอ่ะ อันนี้เนี่ย พันสองตอนนี้นะก็คืออาเขาจัดโปรอยู่ถ้าเกิดว่าใครโทรมาสั่งไว้จากต่างจังหวัดแบบพ่อค้าแม่ค้าจะรับไปขายนะ กระสอบหนึ่งมีหนึ่งร้อยกว่าตัวฮะก็คือจะอยู่ที่หนึ่งพันสองร้อยบาท แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยอาเขามีการขนส่งไปด้วยนะสำหรับแนวผู้หญิงหวานๆนะนี่คือตัวละห้าสิบบาท อันนี้เอามาขายปลีกนะ เสื้อตัวเนี้ยจะคัดมาเจาะคัดมาจากกระสอบตัว ที่อยู่ในกระสอบละพันกว่าบาท พวกนี้ก็จะมีเยอะเหมือนกัน เนี่ยเวลาคัดออกมาแล้วเราต้องมานั่งคัดอีกทีไงนี่คือยังไม่ได้คัดนะ จะอยู่ในนี้หมดเลย อันนี้กระสอบหนึ่งมีหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยตัวประมาณนี้นะฮะหนึ่งร้อยตัวบวกลบอาจจะมากกว่าร้อยตัวนิดหน่อย ราคาเริ่มต้นก็ประมาณหนึ่งพันสองร้อยบาท กระสอบนี้ใสๆเนี่ยนะจะเป็นเกรด B จะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยตัวเหมือนกันราคาก็ประมาณพันพันสอง อันนี้ก็จะเป็นเสื้อที่ที่อาเขาคัดออกมาขายปลีกหน้าร้านละ ก็จะมีหลายราคานะ เริ่มต้นที่ตัวละสิบบาทขึ้นไปฮะ จนถึงตัวเนี้ยจากที่เขาคัดออกมาขายเนี่ยตกตัวละห้าสิบเลย แนวหวานๆผู้หญิงหน่อย สติกเกอร์ไม่ใช่สติกเกอร์ <laughs> พูดผิดเนี่ยฮะอ่าสกรีนยังไม่แตกนะ สกรีนไม่แตกเห็นปะสกรีนไม่แตก อันนี้ก็เป็นกระสอบใหญ่หน่อย เป็นเหมือนกับว่ามีคนมามาสั่งไว้แล้ว อันนี้ก็คือเขารอส่งอย่างเดียว มีทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบตัวเลยนะเนี่ยโหใหญ่มากฮะร้อยแปดสิบตัว ราคาอยู่ที่สามพันสามร้อยบาท เห็นไหมนี่ใหญ่พอสมควร เป็นร้านเดียวกับที่ผมมาถ่ายข้างนอกตรงนู้นนะ เดี๋ยวผมจะปากคลิปเอาเอาไว้ให้ครับว่าร้านที่ผมเคยถ่ายตรงนั้นเป็นร้านเดียวกันเลย แต่ว่าอันนี้เป็นร้านพ่อกับแม่เขาอะนี่โอ้โหมันไง ใหญ่ มีทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบตัวนะผม ราคาสามสามพันสามร้อยบาท เดี๋ยวพ่อค้าแม่ค้าที่รับไปขายเขาจะไปคัดอีกทีหนึ่ง ผู้ใหญ่หลายๆคนก็จะชอบเสื้อผ้าที่มันเป็นสีแนวแบบเรียบๆนะส่วนใหญ่เท่าที่ผมเคยเจอมานะเนี่ยอย่างตัวนี้ฮะนี่คือตัวละสิบบาทนะแต่ว่าดูสีสันดูคุณภาพเสื้อผ้านี้ยังไม่มีขาดนะป้ายก็ยังอยู่ครบฮะอันนี้คือคัดมาแล้วอาจจะเป็นเกรดที่แบบว่าไม่ได้สูงมากอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นเกรดดีๆที่จะไปขายแบบมือสองแพงๆหน่อยมันจะอยู่ในกระสอบตรงนู้นที่ผมชี้ดูนะเขาอาจจะยังไม่ได้คัดเท่าไหร่ อันนี้สีดำนะเป็นตัวหน้าสุดเลยสกงสกรีนมันก็ไม่ได้แตกมาก ส่วนใหญ่ถ้าเป็นมาจากเมืองนอกของดีๆหน่อยป้ายมันจะดีกว่าที่จะเป็นของคนไทยนะแต่ว่าของคนไทยก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่ว่าอันนี้ผมมาถ่ายเป็นคอนเทนต์เสื้อผ้านำเข้ามือสองที่เกิดว่าใครจะเอาไปใส่หรือจะไปขายต่อนะก็ลองลองโทรมาได้ฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ของร้านเอาไว้ให้นะ มีคนมาเปิดกระสอบแล้วครับผมนี่กระสอบหนึ่งร้อยร้อยตัวใช่ไหมอ่ะ ร้อยตัวราคาหนึ่งพันสองร้อยบาทประมาณนี้ เป็นเกรดที่แบบว่าเน้นปล่อยเร็วฮะอาจจะไม่ได้มีตัวราคาสูงแบบตัวละเป็นพันอยู่ในกระสอบนี้ไม่มีนะ กระสอบนี้เป็นกระสอบเน้นแบบตลาดเปิดเร็วขายเร็วฮะรับไปเร็วขายเร็วหมดเร็วกลับบ้านเร็ว มาซื้อใหม่เร็ว <laughs> เนี่ยพี่กำลังนั่งคัดอยู่ยืนคัด นี่ฮะอันนี้เป็นเกรด บี ก็จะเป็นเสื้อผ้าสีสันแนวประมาณนี้จะไม่ได้ขาดนะ บางตัวยังมีป้ายติดไว้อยู่เลยนะอันนี้ก็คือจะแยกจะทำราคาคร่าวๆนะอาจจะไปขายแบบออนไลน์หรือขายตามหน้าร้านตกตัวละยี่สิบบาทหรือตัวละสามสิบบาทหรือตัวละสี่สิบบาทแล้วแต่ประสบการณ์พ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ทำเลนะตอนนั้นด้วยนะ อันนี้ก็น่าจะมารับเสื้อผ้านะไม่รู้ไปขายตรงจุดไหนฮะ <laughs> เนี่ยอันนี้อันนี้มีมี มารับละมีคนมารับ
เอาขายในเพจค่ะ
บนเพจอันนี้เหรอ อันนี้ อ๋ออันนี้ อันนี้ชื่อชื่อเพจอะไรนะ
อ๋อเป็น Facebook ค่ะ
ชื่อชื่อเฟซ อะไร
A Good Day ค่ะ
ก็คือไลฟ์ขายนี้
เอ่อโพสต์ขายเลยค่ะ
โพสขาย
ค่ะ
ก็แนะนำนะร้านนี้ก็เป็นร้านแนะนำเป็นร้านหนึ่งเพราะว่าในบริเวณตลาดปัฐวิกรณ์เนี่ยจะ ไม่ค่อยมีร้านที่เขาขายส่งเป็นเสื้อผ้าแนววัยรุ่นแบบนี้เท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวแบบไปนั่งคัดเองเป็นแนวผู้ใหญ่ถ้าเราจะกว่าจะคัดได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยตัวเป็นคุณภาพดีๆอาจจะใช้ระยะเวลาเป็นวันเลยแต่ว่าเรามาดูร้านนี้ได้ฮะร้านลุงผมจะขึ้นขึ้นเบอร์โทรร้านเอาไว้ให้นะ นี่เดี๋ยวดูเขายกกัน ใหญ่มากเลยนะกระสอบหนึ่ง <laughs> พวกนี้จะเป็นเสื้อหัวตัวแรงๆหน่อยราคาตัวหนึ่งก็เก้าร้อย หกร้อยเป็นพันก็มีนะมันจะเป็นเสื้อผ้าแนววงดนตรียุคเก่าๆที่ปัจจุบันนี้คนหันมาเริ่มเก็บสะสมแล้ว มันจะอยู่ในกระสอบแพงๆหน่อยที่จะเอามาทำที่เราจะเจอพวกนี้ได้นะถ้าเป็นกระสอบธรรมดาราคาแบบพันสองพันสามพันจะไม่ค่อยเจอพวกเสื้อผ้ายุคเก่าๆแรงๆที่ที่จะเป็นราคาที่จะขายได้ในในปัจจุบันนี้ไม่ค่อยเจอ โทรมาเช็คได้ครับผมว่ามีเสื้อผ้าเกรด เกรด A เกรด B มีเสื้อผ้าในรูปแบบไหนเนี่ยลองโทรมาได้เลยเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ตลอดนะ ก็เปิดทุกวันนะตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์เลยตั้งแต่ แปดเก้าโมงเอาพร้อมขายจริงก็ประมาณสิบโมงเที่ยงวันก็ ก็มาได้ถ้าเกิดว่าใครจะเข้ามานะ วันนี้คนมาคัดอาจจะยังไม่เยอะมากแต่ก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆเพราะว่าฝนมันตกไงตอนนี้หยุดแล้วฮะพายุเข้านะช่วงนี้ เน้นแบบขายเร็วปล่อยไวต้นทุนไม่สูงราคาไม่แพงเนี่ยก็ประมาณนี้ฮะ ลองมารับได้สำหรับคนต่างจังหวัดเนี่ยลองโทรเข้ามาลองมารับดูได้นะที่นี่ครับผมตลาดปัฐวิกรณ์ร้านลุงเขาไม่รู้ไม่ไม่น่าจะมีชื่อแหละแต่ว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์เอาไว้ให้แล้วกันฮะ